بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับเรากำลังอยู่กับใบฝึกอ่านกีรออาตีเล่ม4นะครับวันนี้มาอยู่ที่หน้าที่37นะครับ หน้านี้นะครับก็เป็นหน้าที่ต่อเนื่องจากหน้าที่ผ่านมานะครับซึ่ง ที่ผ่านมานั้นนะครับหน้าล่าสุดก็คือเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการผสมเสียงนะครับเมื่อตัวนูนสุกูลนะครับมาเจอกับ ตัวลามนะครับซึ่งเราก็จะต้องทำการผสมเสียงนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างในหน้านี้สักหน่อยละกันนะครับ รู้สึกว่าจะหน้านี้นะครับจะไม่มีในกรณีเป็นตัวนูนนะครับแต่ว่าจะมีกรณีของตันวีน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ดอมมาไตนะครับ ซึ่งดอมมาไตนะครับเสียงท้ายของมันก็คือมันจะเป็น มันจะเป็นเสียงของนูนสุกูลอยู่แล้วนะครับดังนั้นเมื่อดอมมาไตนะครับมาเจอกับตัวลามนะมันก็เหมือนกรณีของ ตัวนูนสุกูลนะครับมาเจอกับตัวลามนั่นแหละนะครับดังนั้นเราก็สังเกตดูจาก สัญลักษณ์นะครับบนตัวลามนั้นเขาจะเขียนเป็นตัชดีดนะครับหรือชิดดะ นะ ดังนั้นก็ให้เราทำการผสมเสียงเข้าไปในตัวลามนะครับ ผสมเสียงเข้าไปในตัวลามเลยอย่างเช่นอันนี้ก็จะอ่านว่ารุลนะครับรุลลิลนะครับรุลลิล นะ ผสมไปเลยนะครับ ในกรณีของคำอื่นนะครับเช่นเดียวกันในคำนี้นะครับ ดอมมาไตเหมือนกันนะครับตุลลิล ผสมเสียงเข้าไปในตัวลามเลยนะครับแล้วก็อ่านเสียงของตัวลามที่ตัชดีดนะครับที่มีสระนะครับต่อไปด้วย แล้วก็ หน้านี้รู้สึกว่าจะเป็น ดอมมาไตทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับรุลละนะครับค่อยรุลละ โอเคครับ อันอื่นก็รู้สึกจะไม่มีแล้วนะครับก่อนหน้านี้ถือว่าเป็นการทบทวนนะครับทบทวนเนื้อหาในส่วนอื่นๆด้วยนะครับที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็จะมีกรณีของ การผสมเสียงในรูปแบบอื่นๆด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นในกรณีของการเจอกับตัวมีมนะครับก็ต้องผสมเสียงแล้วก็หน่วงเสียง โอเคครับนั้นหน้านี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกฝนแล้วก็เป็นการทบทวนด้วยนะครับฝึกฝนและทบทวนดังนั้นใครที่ติดตามเนื้อหาของกีรออาตีนะครับแล้วก็เข้าใจเรื่องของหลักการนะครับในการอ่านที่ผ่านๆมานะครับก็แนะนำนะครับว่าให้ลองกดหยุดวิดีโอนะครับแล้วก็ ลองอ่านหน้านี้ด้วยตัวเองก่อนนะครับสักหนึ่งรอบแล้วก็หลังจากนั้นนะครับค่อยกลับมาฟังนะครับกลับมาฟังกลับมาฝึกฝนด้วยกันนะครับ โอเคครับในส่วนของผมนะครับเหมือนเดิมนะครับก็คือหน้านี้ประโยคยาวขึ้นนะครับผมก็จะพยายามอ่านไป ทีละคำหรืออาจจะเป็นแบ่งเป็นช่วงๆนะครับแล้วก็รอบ2รอบ3นะครับก็จะอ่านต่อเนื่องนะครับให้เป็นประโยคเดียวกัน มาดูกันเลยแล้วกันนะครับ มาลากุม ลาตารจู นาลิลลา ตรงนี้ระวังนะครับคำว่าอัลลอฮ์นะครับลิลลาอ่านสองจังหวะนะครับถึงแม้ว่า ในพยางค์ที่สองนะครับลิลลานะครับคำว่าลานะครับต้องอ่านสองจังหวะนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่มีสัญลักษณ์ของการอ่านเสียงยาวก็ตามนะครับต้องอ่านสองจังหวะนะครับ นาลิลลาฮิวะกอรอน เดี๋ยวลองอ่าน ทั้งวรรคนะครับ มาลากุมลาตารจูนาลิลลาฮิวะกอรอน มาลากุมลาตารจูนาลิลลาฮิวะกอรอน ต่อไปนะครับ วะมา ฮุวะอิลลา ซิกรุล ลิลอาลามีนะ เราอ่านเชื่อมนะครับ วะมาฮุวะอิลลาซิกรุลลิลอาลามีนะ วะมาฮุวะอิลลาซิกรุลลิลอาลามีนะ ครับต่อไปนะครับ อูลิล อันฟา ซ่อนเสียงนูนนะครับ อันฟา ลูลิลลา เหมือนเดิมนะครับลิลลาครับลาอ่านสองจังหวะนะครับ ลูลิลลา ฮิวัรรอซูลี โอเคนะครับเดี๋ยวลองอ่านเชื่อมนะครับ กุลิลอันฟาลูลิลลาฮิวัรรอซูลี กุลิลอันฟาลูลิลลาฮิวัรรอซูลี ต่อไปนะครับ วะอินนะฮู ลาตัซกิรอตุล ลิลมุตตะกีนะ ตรงนี้เน้นไปแล้วนะครับเมื่อกี้ว่าเราต้องผสมเสียงนะ ตุลลิลนะตุลลิลมุตตะกีนะ โอเคครับเดี๋ยวลองอ่านเชื่อมนะครับ วะอินนะฮูลาตัซกิรอตุลลิลมุตตะกีนะ วะอินนะฮูลาตัซกิรอตุลลิลมุตตะกีนะ ต่อไปนะครับ วะลา ตูเตีย ออกเสียงให้ถูกนะครับตูเตียนะครับต่อตัวต่อตัวหลังนะครับ เสียงหนานะครับตีเตีย ตูเตีย กุลละฮัลลา ฟิมมาฮีนิน อย่าลืมหนุ่งเสียงนะครับเจอตัวมีมตัชดีดนะครับ ฟิมผสมเสียงเข้าไปนะครับสังเกตนะครับกัสรอไตเขียนเยื้องนะครับแล้วก็พอเรามาดูในคำถัดไปนะครับมันเป็นตัวมีมแล้วมีตัชดีดกำกับไว้นะครับงั้นเราก็ต้อง ผสมเสียงเข้าไปในตัวมีมนะครับแล้วก็อย่าลืมหนุ่งเสียงนะครับฟิมมาฮีนิน โอเคครับเดี๋ยวลองอ่านเชื่อม วะลาตูติกุลฮัลลาฟิมมาฮีนิน วะลาตูติกุลฮัลลาฟิมมาฮีนิน โอเคครับต่อไปนะครับ วะลัลอา คีรอตุคอย รุลลากามีนัล อูลา ตรงนี้ที่เราต้องดูคือตรงนี้นะครับรุลลากานะครับค่อย มันเริ่มนะวะลัลอานะครับเมื่อกี้นะคีรอตุคอยแล้วก็ตรงนี้รุลลากามีนัล นะครับดัมมาไตเจอกับตัวลามนะครับ รุลลากามีนัลอูลา ตรงนี้สองจังหวะนะครับอูลา ลองอ่านเชื่อมนะครับ วะลัลอาคิรอตุคอยรุลลากามีนัลอูลา วะลัลอาคิรอตุคอยรุลลากามีนัลอูลา โอเคครับต่อไปนะครับ อินนา คอลักนาฮุม มิมมา อย่างนี้ดูให้ดีนะครับคำว่าฮุม เจอกับตัวมีมนะครับแล้วก็สังเกตนะครับตัชดีดนะครับบอกแล้วนะครับมีมตัชดีดต้องหนุ่งเสียงนะครับฮุม มิม นี่เจออีกแล้วนะครับมีมตัชดีดนะครับมิมมา ต้องหนุ่งเสียงเช่นเดียวกันนะครับยะมาลูนะ โอเคลองอ่านเชื่อมนะครับ อิน นาคอลักนาฮุม มิม มายะมาลูนะ อิน นาคอลักนาฮุม มิม มายะมาลูนะ โอเคนะครับก็ทำแล้วนะครับในส่วนของหน้านี้นะครับแบบฝึกนะครับก็จบเพียงแค่นี้ แล้วก็ใน ด้านล่างนะครับส่วนด้านล่างกรอบด้านล่างจะเป็นการทบทวนนะครับ ทบทวนตัวเลขนะครับตัวเลขอาหรับนะครับก็ลองดูนะอันนี้เป็นเลข3หลักนะครับส่วนใหญ่จะเป็น3หลักมี2หลักมาอยู่ เท่าไหร่นึงแค่ชุดนี้ตัวเดียวนะครับอันนี้ก็ขีดเอาไว้แบ่งขั้นตัวเลขเฉยๆนะครับไม่มีอะไรนะไอ้ขีดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาระบุนะครับว่าตัวเลขที่เขากำหนดมานะครับมันคือตัวเลขที่มีค่าว่าอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับ470จุดนี้ก็คือตัวศูนย์นะครับ470 908 61 512 114โอเคนะครับก็เป็นการทบทวนตัวเลขนะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับหน้านี้ก็คงจบเพียงแค่นี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ แล้วก็อินชาอัลลอฮ์นะครับเราจะเจอกันอีกครั้งนะครับในหน้าถัดไปนะครับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์